พอฟังอาจารย์พูดอย่างนี้แล้วนึกถึงตัวเองนะฮะอุตส่าห์ได้มีโอกาสใกล้ชิดเรียนรู้กับอาจารย์มาระยะเวลาสองปีกว่าๆก็
ได้เห็นทุกอย่าง
ได้เห็นทุกอย่างแต่ยังไม่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรแบบจริงๆจังๆก็ได้แต่อาศัยกระเตาะกระแตะไปเรื่อย
ในลักษณะนี้เนี่ยในทางฮวงจุ้ยเขาเรียกน่าจะเป็นหวนช่างกลับกลับทาง
ๆยังไงฮะ
แสดงว่าที่อยู่อาศัยน่าจะเป็นมีดาวหวนช่างกลับทาง
อือฮึ
แทนที่จะเป็นหนึ่งสี่ก็เป็นสี่หนึ่ง
อือฮึ
อ่าหนึ่งสี่นี่จะ active ประสบความสำเร็จแต่แต่ถ้าถ้ามันมันกลับด้านเมื่อไหร่
อืม
มันจะกลายเป็นเขาเรียกดาวเออระเหยลอยชาย
อืมเป็นเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วฮะ สงสัย
ก็บ้านแม่
ที่บ้านคุณแม่ใช่ไหมฮะ
<laughs>
แต่ถ้าถ้าอย่างนี้เป็นบ้านบ้านที่เราเกิดแล้วผมต้องทำไงผมก็ควรจะต้องย้ายออกหรือว่า
ก็แก้
อือฮึ
<coughs> สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แก้ไขกันได้ถ้ารู้
อืม
อ่าถ้ารู้แต่ว่ามันเป็นดวงชะตานะฮะถ้าสมมุติ
อืม
คุณเมย์ได้มีโอกาส ติดตามไปอย่างเหมือนอย่างทีมงานเนี้ย ในคนคนเดียวกันเนี่ยมีบ้านกี่หลังก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศโรงงานนะบ้านหลักบ้านรอง มันจะออกมาทิศทางเดียวตัวเลขเดียวกันทั้งๆที่เขาไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องทิศทางแล้วไม่ได้เคยนึกถึงเลยว่าจะเป็น ทิศทางที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีอิทธิพลต่อชีวิต
อืม
อ่ะแต่เวลาพอเราไปตรวจตรวจเนี่ยมันจะเหมือนกันเปี้ยเลย